ตอนนี้ก็เดินทางไปอัดแก๊สตอนนี้เราไปในฐานะผู้โดยสาร ถนนก็ยังขรุขระเหมือนเดิม ยังไม่ได้ ปรับปรุงนะ ต้องขับระวังนิดนึงเพราะว่า ถ้ามอเตอร์ไซค์ตกหลุมมันสะบัดได้ นี่เขาก็ ลาดยางแต่ไม่เรียบเท่าไหร่นะ ท่อระบายน้ำ
เขาลาดยาง
อืม โค้งนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะว่า
ใส่ไข่
จะนี่พิเศษใส่ไข่ได้เขาขับบอกพิเศษใส่ไข่ ถนนนี้ดีแล้วนะตอนนี้ มีรางวี ทำท่อระบายน้ำ เดี๋ยวเข้าปั๊มก่อนนะเติมน้ำมันกัน เพราะตอนนี้ปั๊มปตทมีโปรโมชั่น
อีกแล้ว
ลดลิตรห้าสิบสตางค์ครับ
ขาดการตลาดอีกแล้ว
ใช่ เพราะว่า จะลดเฉพาะแก๊สโซฮอล์นะ เบนซินแก๊สโซฮอล์ดีเซลไม่ลด
ลูกๆเด็กๆคนไหนมีพ่ออยู่ก็มีพ่อเพื่อเพื่อพร้อมนะ <laughs> ทานการตลาดจุดไม่ได้แล้วด้วย แม่
ให้ทางกันหน่อยครับ
เอียงจะติดแล้ว
พอแล้วมันเอียงเยอะเดี๋ยวจะตก
มาบอกให้ทาง
ก็หมายถึงว่าในเส้นเหลืองเรา
เอาเมื่อกี้ก็เส้นเหลืองอะให้จะให้ไง
ให้ เออ ต่างคนต่างให้ตกขอบทางทั้งคู่ ถนนก็ยังก่อสร้างอยู่นะ น่าจะสองปีแล้วนะมั้ง <laughs>
พื้นที่กำลังเจริญ
ครับ น้องๆพระรามสองเหมือนกันนะ
โอ้
<laughs>
หนักเลย
ต่อไปต่อไปก็น่าจะมีทางข้างบนนะเพราะว่ามันเป็นเส้นหลักอะ ที่จะขึ้นไป ทางเหนือทางสุพรรณ ผมว่า ต่อไปมีถนนลอยฟ้า นี่เข้ารูนี้เลยครับ เอาปั๊มเลย
จอดเติมน้ำมันเลยไม่ใช่
ใช่จอดเติมน้ำมัน ระวังรถข้างหน้า เราก็อัดแก๊สเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปลุยกันต่อ ไปกันต่อ เนี่ยสะพานลอยตรงนี้ไม่น่าเหลือจริงๆอะ ย่อแล้วใต้สะพานอ๋อสูงแล้วมาถึงตรงสะพานก็ย่อมาได้เนี่ยปรับปรับขึ้นลงแค่ช่วงถนนนะใช่แล้วก็เดินนะยังปลอดภัยกว่า ระวังรถยูเทิร์น มีทั้งยูเทิร์นทั้งออกจากปั๊มเลยเว้ย
มา
<laughs> มาครบองค์ประชุม มันมีสองซอยด้วยนะซอยอำเภออีกซอยหนึ่ง
แต่เจอมอไซค์ย้อนสอนเลยพี่
แล้วย้อนสอนด้วยมีครับมีย้อนสอนนะ ไลน์แมนนะครับ
เฮ้ย พูดอย่างนั้น
เดี๋ยวเขาฟ้องอ่ะ
ว่ามัน
นี่ย้อนสอนเป็นปกติวิสัย
นะย้อนสอน
<laughs> เดี๋ยวไปเลยนี่ก็ชิดซ้ายได้แล้ว แต่เบาๆเข้านะเว้ยหลัง แกม มันขึ้นยากนิดนึงว่ามันเอียงไงแล้วก็เป็นชันไง ต้องค่อยๆเกียร์หนึ่งไงค่อยๆอย่าไปล่อประตูนะ เออ
รอบ
นี่ เพราะว่ามาหลายรอบแล้ว นี่มารอไว้แล้วขายจ่ายตังค์ อันนู้น
ว่าไข่แบบหลักนะ
นี่ไม่ต้องบอกหลักนี่เลย พอแล้ว เราไปกันต่อครับ เนี่ยเขาหลุมเยอะและหน้าฝนเนี่ยตรงก็ลง เหมือนเขาไม่ได้ไม่ได้ฉาบไม่ได้อะไร ปูนมาใส่
วิจารณ์เก่งเหลือเกินพ่อใครวะ
ได้ได้ระวังระวังลง
โอ้
อาจจะปลอดภัยหรือเปล่า ได้แล้วมีกันหน้า
อ๋อไม่มี
เราก็มุ่งหน้าไป ซอยแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล ย้อนสอนนะปกติธุระ จอดหลังซอย แล้วจอดหลังซอยหรือก่อนซอยวะนะ เอาหลังซอย
หน้าหน้า
จอดหลังซอยลำบาก
เจอประจ
มอไซค์ระวังระวัง บางวันต้องตีโค้งข้ามเลนไม่งั้นมันไม่พ้นขอบ
ำอย่างคนก็จอดตรงนี้ด้วยกัน
ใช่ เอาตรงขอบไง สองละสองแต่รถใหญ่จะด้วย รถตู้ทึบ ลูกระนาดนิดหน่อยแต่ไม่ต้องอ้อม หอพักก็เยอะนะซอยนี้ นี่หอพักเยอะเลยคนก็เยอะไปด้วยไงเขาถึงต้องมีลูกระนาด ขับเร็วมอไซค์มอไซค์ ตรงนี้ก็ร้านแก๊ส
ใช่ครับแต่บอกเราถ้าร้านเราไม่มีร้านนี้ ซอยเปิด
ใช่
เขามีเปลี่ยนถังน้ำเงินถังแดงแล้ว
ส่วนใหญ่เขาขายทุกถังยกเวลาเราไม่เอาอยากเสี่ยง
มันดูแลยาก
ใช่
ครับ อ๋อเกิด
แล้วตัวราชการด้วย ร้อนจริงร้อนมากๆเข้ารถแล้วเบาเลย
ไฟเลี้ยวไว้เมื่อกี้ ไฟเลี้ยว
อ๋อไม่ไม่ได้เลี้ยวมา
หรือลืมปิด
ลืมปิดครับ
แต่
รถแซง
ไม่อยากไม่กะแซงขาแคบ ไม่ชอบเวลา
มันก็นึกว่าเราทำไมไม่ไปที ไอ้แซงมันจะบอกว่าไฟเลี้ยว แอบไปเลย
เออรีบแซงไปเพราะสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องไปชะลอติดอยู่ตรง
ใช่
ทางแยก
ไม่ต้องแซง มันก็ระแวงเราแซงอยู่แล้ว แต่มันลืมไปว่าอะไร
เขาลืมเปิดปิดไฟเลี้ยว
ก็เป็นปกติมันจะโดนแซงแล้วถ้าเป็นภาพว่ากระแสมันยังไง ไม่ไรหรอกเราปลอดภัยไว้ก่อนได้ ตรงนี้ต้องระวังให้หนัก มันติดป้ายโฆษณาเรามองไม่เห็น แล้วรถทางตรงลงมา ดีว่ารถมันน้อยนะถ้ารถเยอะๆนะโอ้โห
ไม่หรอก รถยังพอว่าคันใหญ่อะที่เบสิกอะคือมอไซค์เวลาแทรกออกข้าง
ใช่ น่าแล้วเราช้าปั๊บมันใส่ไม่ออกกลางอีก
ใช่
หันไปจ้าเอง
ไม่แล้วมันแซงบางทีมันแซงซ้าย
ก็เลี้ยว ใช่ก็แซงซ้ายนั่นแหละติดคาปากซอย
ไอ้ดีเลี้ยวเหยียบเบรกแทนโอ้ เจออย่างเงี้ยเงือดเลย
อืม
ดีไม่เป็นอุบัติเหตุให้ไม่เกิด
ใช่ แต่จำเลยมอเตอร์ไซค์เขาไม่รอ ไม่เราบังให้แล้วไง ออกเลยไหนๆเราเลี้ยวเราก็ต้องตีโค้ง เขาไม่เลี้ยวเขาจะเลี้ยวเข้านี่
ไข่แตกแล้วเนาะ
เลี้ยวขึ้นเนินนะมือใหม่ถ้าเบรกปุ๊บจะดับเลย เราต้องใช้เลียคัดเลยแต่ถ้าไม่มีรถไม่เป็นไร ไม่ใช่เบรกกินเลี้ยวกินเลนนะจริงๆแล้ว
เออแต่ไม่เบรกไม่มีรถอยู่
อ่าใช่ถ้าไม่มีรถก็เลี้ยวได้แต่ว่าต้อง
ถ้ามีมันก็ไม่ได้
ใช่ จะต้องเลียนิดนึง
ลงไปเลียคาได้เลียพวงมาลัยง่ายกว่ามั้ง
มันเป็นภาษาพูดไม่ได้หยาบ
อ๋ออ๋อ หน่อยอ่ะ
ถ้าเรียสระแอดอาจจะหยาบ
อันเนี้ยเนี่ยไม่ก็ไม่ได้พูดเลยนะไม่พูดถึงพวงมาลัย
ก็สระแอดหยาบตรงไหนอ้าว
โอ้โหพ่ออย่าเลยรู้นิสัยอยู่ อย่าดิอ่ะ
อันนี้คือการเรียกบาลีไหม
ไอ้โจ้ รู้นิสัย
คุณเข้าไปเอง
แล้ว
พูดหยาบตรงไหน
เอาพ่อเราพูดประโยคเมื่อกี้ถามที่บ้านถาม
ผมเขมรตรงไหนผมไม่ไหน
ถามแม่กับถามน้องก็ได้อะ
ผมไม่ใช่เขมร
ถ้าคิดไม่เหมือนเพจไหนกระทืบเลย โธ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไงร้านจะไม่มีที่จอดรถ
อย่างน้อยก็ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วจะมีหรือไม่มียังไง
อันตราย ห้ามรถมันขวาง ทางมันเสียไปช่องหนึ่งไง เลยเป็นตอนเก้าเกียร์เบรกแต่ยังไงต้องให้ทางชาวบ้านจะดูก็ ต้องให้ทางเรา แต่บางคนแม่งมาไง ตอนนั้นบอกขับช้าแต่ลูก นั่นแหละแซงไป เอาผมความปลอดภัยครับเน้นความปลอดภัย นาเลยไว้ผมเก่งๆนี่ผมขับนี่ร้อยยี่ร้อยสาม ส่วนใหญ่ ของธรรมดาเวลาเป็นแล้วมันไม่อยู่หรอกเกียร์สามเกียร์สี่ ห้าหกนั่นแหละ
เนี่ย
เพราะมันเสียเวลาไงถนนใหญ่
ชีวิตอยู่
วิ่งไกลๆไง
บนความไม่ประมาท
ใช่
นี่บ้านนั่นแหละ
นี่ต่อไปใครจะมากินทุเรียนได้นะเนี่ย สวนทุเรียนอยู่มีสองขนาด ใครจะมาซื้อของกับร้านผมได้เลย
อยู่ห่างจากสวนทุเรียนกี่กี่เมตรนะ
ห้าสิบเมตรเอ้ยแม่ร้อยเมตร ร้อยถึงสองร้อย
โอ้ สรุปอะไร